สี่สามจะมีแพร์แพ็กยก่าหนึ่งยิบหนึ่งแมโบ่ตืนล็อกแคปรอแบมโบนะไปด้วยกันเรื่อมจากบุเยีบแต่ไข่เกิดคลิกสลับจนหลักต่อเนื่องเห็บมีแพ็คหลังยกหนึ่งยิบแบมโบหมุนล็อกดาวแบมโบ่สี่และสาม และวองอาเอาท่านี้ให้ได้ก่อนป่ะจับเดนีแรมไดเก้ายกแมมโต้เึงล็อกดาวนจับเป็นทกแมโบกโบกไปได้ไหมนะล็อกจับบปลแปอกเทนคลิกนัำ อาไม่แล้เทรับาาิไม่ได้ร็บพูดไม่ด้เจ็บเบอรเล็กเดียวปกจกัสีดจหลักครับเจ็มีแอนด์พแบ็แอนด์มี่นพและเพินล็อกแบ็น้ำพเบสิกสีอมมาโฟรีระวางอก ชาต่อเลยนะเตรียมตัว4 3เจ็บใบเบสิิเตรียม,ยยยมี่แมมโู้1 2 3เจ็บมบน้ำโบ้ขวามหมุนคลิกทีวีขึ้นด้านบนแมมโบ้ซ้ายเลยนะจ๊ะ4 3ดับเบิลเซ็ตแบ็คนคลิกจับสปีดเล็ดลอก9ยก nhóm niệm 1 mẫu nhún mà kìm vai em mẫu chứ kìm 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 4 kìm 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 ชิกจัมสป,ปีดแอนด์กนหลอกสองสแตนดนี้แต่ซ้ายยกปล่อยนิดหนึ่งแมมปโบเตินเจ็บไลายแอนด์แมมโปโบหมุนชิกดึงขึ้นล็อกแบ็คลอนแอม,มโปโบเบสิกถ้าต่อไม่สักครู่นะครับผมสิงเกิลคิวสองหมุนด้านซ้ายเด็บล็อกลอโอเคสิงเกิลสองอีกหนึ่งหมุนมา ล็อกเลยเอามารวมทุกท่าจะบุนคูกดักปืนพลิกจัำสปีดเกลับเกน,นีแคแท็คแอนนียิปแมมบูดีเทิร์นยิบาบแอนแมมบูเทนต่อทีวิตขึ้นกรมปอนแตะหมุน, Double, นตะโพกลูแบกคืวสวย ยกแพรลักหนึ่งสองส้ต่อุรเกนครบแล้วไเริ่นรอบที้สองอีกหนึ่งรอบแมม ب บข่าแคลายพบใจดีปกองานเพนยิงสองรอบมาดับโบเกลเป็นพรับแบกสหมุนลิกจับสะปีดเป็นหลักสองเจ็ดนี้แลับแบกหนึ่งเก้าถอยยิบแมมโ้เิืนยิบายแมมบ้ หมุนขวาทีวิดขึ้นข้างแต่ด้านข้างสองหมุนด้านซ้ายดับตัวเล็กเกือขึ้นเสด็จแบกถอยขวาตื่นชิกจับสปีดเป็นหลักสองเสดนี้เทปแบกนี่ถอยยิบหมุนตอ่อเกียร์ใบแมมพูดเทีนต่องชิกดึงซิงเกิลไซส์สองหมุนด้านซ้ายอีกหนึ่งรอบ,บสับตัวคิวเสด็จดาวตื่น พิกจั s สป so ีดเจนหลับตาอเข็นนีแทบหลังยกถอยหิบหนึ่งหมุนขวาเก็บปลายแมมโบเดินพิกฟรีขึ้นพิกขึ้นยิ้วเขินดับบลิ่งสวยงามเข็นดาวขวาเขินพิกจั s สปีดเจนหลับเข็นนี่จทบแป๊กแอนนีถอยหิบหมุนเิ็บปลายขวาแมมโบ่ซ้ายเดินต่อเนื่อง ทีิดขวาแต่สหมุนขวาชิแทกขึ้นจ้าีส,สาโทนี่เอวหลังหมุนด้านซ้ายนอกขวาซ้ายสัตเต็มที่กอ,อกขวาชิกและเดินหน้าหมุนเม้าโป้ชาิพื้นีทีส่สองนเล็กเกอเปิรมตคืน,น,นชิแท็กมาโหนี่เอวหลังขวาหมุนล็อกซ้ายล็ขวาสับเต็มที หัวเกิดสุดยอดแม่น้ามืชาดุ่นกีซี่หลังเล็กกระเบ u น้ำปุ่ยกีซี่ขวากีซี่ชาแบ็กสองอทอซิงเกิลโปรวิทซิงเกิลได้มากูบ๊อเซิมแอนด์าเซนีเวิร์ดจะเตรียมี่เปนแมจะตีมี่เนล็อกดาวเิด้าทูแอนด์เิ ดีซีเล็บดีซีข้าแบ็กรูขวาเดินไช้สองแบ็กลับมาร์สสองบ็อกเซ็หนึ่งาเท้าซ้ายม้วนเจ็บนีแบ็กจับเจ็บนีดีเ่อต่อล็อกดาวน์ หน้าบักหนึ่งเลยไวยรุจ่าซิกแซโบนีเอลไหลล็อกขอวาซ้ายสัพเิกทิกวอกเดินตาชัดชาฝาหงส์อินซี่สองหลังและเข้าซิกแซดโบนีเอลขวาล็อกเยมิกตาทิกวอกเดินแม่โมชาเดิน อีซี่ลำเล็กนึ่งอีซี่หนึ่งสองสามไข่สองไ่แมล็กกับมาสคอ ยี Why, M, kill ่สิบวิ่งคิกฟีวิดติงก้าเดินจับกับพิมยิ้มแมแคปเธอร์คิกจับกระปินเจนล็อกจับมี่วู้ววยิ้เดินยี่สิบวิ่เดินได้ฟรวิดเดินได้ใส่รุ่นอีกหนึ่รอบแล้วพันสินาทีซิกแพคเสียงหน้าดัง

แรงแรงนั่นแลๆๆนั่นแหละล็อกรีคอนน,น we เดินหน้ายกเข่าเดินลงแต่ซ้ายขวาหมุนศอล็อกหนสองล็อกล้อีสามแมปโป้ปอกตล็อกกระดากเฮกเฮกเดี่ยวฮึดฮึดอีกสแมปโป้ีสามิกแอบวอลกยกซ้าเดินลงแต่ขวาหลังซ้ายหมุน Stop, that tap. โบกครับเตรียมตัว4 3 3สามซาเตรียมต่อด้วยเบบี้หมุนซ้ายเลยแบมโบ้เซตพิกวอลกลงมายกเข่าล็อกดาวหลัง1ซาซ่าเบบี้หมุนขวาแบมโบ้พิกแอล์กวอลกยกแต่หลัง2ขวาหมุน ล็อกขายย่ำย่ำดับเบิลแมมเบิลสองหมุนขวาเตะขาเดินลงวกเขา่าสองล็อกถอยหลังหนึ่งสองซาซาสองเบบี้หมุนต่อแมมเบิลส,สี่สามสองกับเต็ปที่เดสิครับเตียมแมมเบิ้ลสองที่แมมเบิ้ลและจัดหน้าและหลังเตียม, 4, มสี่สามแมมเบิ้ลไซเดนแมมเบิล โอเคนะสี่สามนัมโบอหน้าหลังหนึ่งและสองนัมโบอรกับโอเคทุกค่ารวมก่อนคิกแจ็คแบ็กวอเดินลงหน้าแต่สองหมุนต่อล็อกย่ำย่ำกับบนนัมโบอหมุนเซตคิกวอล์กเกเข่าหน้าถอยถอยล็อกหลังล็อกหลังจ้าเดบิ้ขวาเดินแมมโบอไซส์นัมโบอไซสแอนด์มเบ โอเคเรียัมาใหม่เตรีม4 3 2 1และ2มันหมวนไปเราจับทีวีเลยเกิดเอาแหมมโบวีใส่นะไม่ต้องเอาหน้าหลังลนะเตรียมตัวครับแหมมโบวทีวี4 3ชิกแคทวอล์กเดินแต่สองหมนุนล็อกเซ้นผ่าแหดับโบว์แมมโบว เตะเตะพลิกวอ o o ก n e น d o w n l ล็อกดาหลังหนึาซ่าสองเบิี้เจอร์นเทเวเลยสวยเด้นคลิกแซ๊บวอ c k back คนิวทรูเต้นล็อกซาะโบกะโเติกวอกแบ็คแอนด์มีอัพล็อกดาวหลังถยถอย ซาซาสบีบีขวาหมุนทีวีสี่สามสองแววง็วอกวอกแบกทูแบกเนล็อก่าแอดับเบิลแอมโบแเฟพิกวนา อีซีแ <clubs> บ็เล็กเกิลซีแบ็คโฟทรีโอนีดาวดูล็อกแอนด์ล็อกซตสที่เฮ้ยเฮ้เฮ้ยนะนโพมันชาติเพ่อีซี่ขวาหลังหมุนเล็กเกิลสอ e อีซี่ขวาอีซี่ชาด้าดาวดูลีเทิ่มต่อติกเกิลโฟบัติกกแบ็ มาตลอดบ็อกเซฟแอมจ้าซ่รีเทนจัี้ริกิสูน่าซูน่าล็อกอัลกัความุนคอมเมทูทองอออซิไซอิซชดดาเกลเก็มารบ็อกเซฟจ้าซีรีจับจนี้จุดนี้รีเทน ลอกแพ็กแอลแพ็กเดนนิคคอนเนูดรามแอมเพรนหมายเลขสามดับบลคือสตีพัตดาวแค่เดนลิกจัมสปีดแบ็กเกลอกเซนีแค่แบ็คแอนด์มีวันยิบหมายลีเดนแค่บอยแม่บัตต้าเฮ้เวีตาเพกันยิวาเพืดับบลคือดาวเด ชิ้กระโดดเกี่ยหลบเจ็บนี่เจ็บหลังก้าวยกหนึ่งยิบหนึ่งหมุนต่อเนื่องเรียกวาแกนนังโก้เกิดวีวิทยูทูสบังสียมไปเรื่อยจิ๊บแซวอลเกิดแต่สายหมุนล็อกยำยักหน้าสองหมุนชิี้ไปลงมายกเข่าสองล็อกไหลหลังล็อกไหหลัง ซาซาเบพี่เอเธชิคแวักบทฮิวลล็อคจัดาวโมโเอร์กวาชิควักมีอัพล็อคดาวหลังสองอีกหนึ่งซาซาสองเบบี <has> <sh> ีเธอร์ เด l นล็อกล็อก just a kick kick walk เดินน้ำบ่อเช่าเดิน easy back easy เดินเล็กเ a n turn section ฮึ่มฮึ body down 리턴 lock and lock t u s t a kick kick walk and turn น้ำบ่อเช่าเดิน easy walk back เล็กเกอร์ and t u r อีที่ไรอีที่ชาแบ็คลีเดอซิงเกิแบ็แบ็มาบ้าบ็อกซ์สิบชาเซ่ลีเวอร์สเตเตนีนีเดินล็อกดาวน์เดินพันเนอร์จูแอนด์เพนอีที่เล็บอีที่ชาไขลีซิงเกิล

ดาวล็อกดาวชาซาไปด้านหน้าเบบี้เอรนทีวีชิกแคปวอลแบ็ดูฮิวแบ็คเอรนล็อกชาาแอนดับเบิลแมมโบแอมเอิร์นชิ k วอลฮูนี่ล็ <TV. S 2> <Hey. S 1> อกดาวไปหลังเลยหนึ่งสองาไปด้านหน้าเบบี้แม่ oh ล็อกติพรพิกไปไหนหม <laughs> นชาตืดอีซี่ล<ะ>ังเล็กเดือดติกแซกอีกหนึ่งโทนี่ดาวขวาล็อกสัดติพรพิกพลิกบวกพล,<ะ>ลิกเมมโมชาตืดอีซี่ลังเล็กืออีซี่ไล่ อีซี่ชาดาวลิฟท์ลูบซุปทีจดปุ๊ชาที่ีจับจุนี้มีคนมารับดาวหลังเกินมันเลิศดูแอนเพินอีซี่ฮิ๊กฮิชาดาวเกินสิงเดนโฟเมอร์เดสเบอร์มาร์ เจ็าซ ump.. ีีกระเส็นี้นี่ลีเพิ่มับดาวลัดเด่นต้นฤเ้าไม่ได้บอกว่ายังไม่เลยน